แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ Dog City
Dog City Cafe
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยว่าจะมีอะไรไปดูกันเลย
นี่เป็นไงภูมิ
หนักไหมเนี่ย
เบามาก เบาหวิว
น่ารัก
น้องอุ้มยังไงอ่ะ
เร็ว น้องทำมือดีๆ น้องทำมืออย่างงี้น้องเหมือนอุ้มเบบีใช่ใช่จับตรงนี้ไว้ด้วย จับขาไว้ด้วย อย่างนี้ดิ อย่างนี้ดิ ภูกิ
นุ่มไหมเพียขนนุ่มไหม
ภูกิ กำลังหาเหยื่อครับตอนนี้
ปล่อยฉันนะนุช
เอ้ยอย่าไปฝืนมัน
ที่นายถ่ายอยู่คือกล้องใช่ไหม
มานั่งข้างๆมันก็ได้
สวัสดีครับ
ดูมันชอบกล้องมากเลยอ่ะ
ใช่ไหมชอบเดินหากล้อง
ผมพอจะเป็นดาราได้ไหมฮะ
เหมือนเสือเลย
เหมือนเสือเลยตัวเนี้ยเออเนี่ยน้องลูก
น้องแมวเรามีเยอะกว่านี้ค่ะลูกค้าแต่ส่วนใหญ่เขาจะเป็นตัวเมียตอนนี้กำลังติดสัดก็เลยต้องแยก
อ๋อ
ที่เหลือๆก็จะอยู่เป็นตัวผู้
อ๋อนี่เป็นตัวผู้
นี่เวลาอุ้มน้องไม่ต้องกลัวอย่างนี้ถ้าอุ้ม
อ่า เออ
ถ้าเราจับแบบเนี้ยเขาก็จะแบบกลัวตกเขาก็จะดีด
กลัวเขาจะไม่ให้เราอุ้ม
เออ
อุ้มเด็กอ่ะ
เออเหมือนอุ้มเด็กเอาอุ้มได้ละ
หันไปเฮียหันไว้
มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
เอา
เออเหมือนอุ้มเด็กอ่ะ
ซื้อสักตัวแล้วพี่แพร
เอิ่ม
เออผมอยากซื้อนะให้ได้ตัวนั้น
เอิ่ม เอิ่ม ภูมิ
เราเรียกว่ามาทดลองเหมือนกันจะได้รู้ว่าชอบพันธุ์ไหน กินเหมือนทูน่าเลยนะ
มันกินจากซอง โอ้มันจะกัดคอ
ของดีใช้ได้ แบ่งเรากินบ้างสิ
ดูกินบีบเร็วเลย
จะได้เห็นหน้าครีมเดี๋ยวไม่เห็นหน้าครีม
กินหรือว่าเอาไปกัด
เอ้ยมันยืนขึ้นมาด้วย
สงสัยก็หายจ้ะ
เรียจากมือผมเลย
แซ่บหลาย มีอีกไหมนุช
ถ้าใครมาแล้วอยากให้อาหารน้องแมวนะคะเขามีอาหารซองๆน้องแมวบริการด้วยนะคะ สามารถบอกพี่พนักงานได้เลยนะคะ พี่สตาฟที่พาเราเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันดีกว่านะคะ เป็นห้องกระต่ายนะคะ อยู่ติดกันเลยค่ะ
ทะลุกางเกง
ไปเฮียไป
ไปกระต่ายกันดีกว่า เราอยากเล่นกับตัวไหนให้บอกพี่ๆเขานะ เดี๋ยวพี่เขาจะปล่อยให้
มีอาหารกระต่ายด้วย
นี่ถ่ายอยู่หรือเปล่า เห็ดอบแห้งอ่ะตัวไหนก่อน
เดี๋ยวเราไปดูตัวน้องหมากันเลยครับ
โอ้ my god
ตัวบิ๊กเบิ้มเลยอ่ะตัวเบลเลอร์ ตัวเบลเลอร์เลยตัวใหญ่กว่าพี่ตูนอีกอ่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมทุกคนดูกลัวขนาดนั้นน่ะ ทำไมกลัวพี่สิงโต นี่มันคือพี่สิงโตบิ๊กเบิ้ม ชื่ออะไรนะคะตัวนี้ โซเก
สิงโต
โซเก โอ้โห
ตัวใหญ่กว่าเราอีกอ่ะ
โซเกตัวใหญ่กว่ามามีจริงๆ โอ้ขึ้นไปแล้วด้วย โอ้ยบิ๊กเบิ้ม
ข้าคือราชาแห่งหมาทุกตัว
พี่เบิ้ม น้อง 2 ขวบ
ขวบ Imagine 10 ขวบดู
น้อง2 ขวบคือแบบ
ตามที่ภูมิ
นี่มัน 9 ขวบทำไมมันถึงได้
อันนี้2 ขวบ
ค่ะขอไว้ค่ะขอไว้ ขอไว้ให้ตัวไหนแล้วก็เบมือค่ะ อ๋อ ง่ายนะโอ้โห แต่ว่าตัวอื่นคือลุมมาก
โอเค ลงไปเลยเพื่อน
โอเค
ช่วยด้วย
<laughs>
อ้า
โดนลุมล้อม
ครับผม
ทำไมฮอตขนาดนี้ กินอะไรกันน่ะ
ซาชิมิ ซาชิมิ
ซาซิมิ
นั่นหน่อย
เหมือนตอนนี้
เออ
อืม อร่อย
ร้อน
อร่อย
อร่อยหรือร้อน
ร้อน
อร่อย
อาหารเป็นยังไงบ้างพวกกินอาหารเป็นไงบ้าง
ให้10 100เต็ม100
100เต็ม100แสดงว่านี่อร่อยหรือหิว
อร่อยเมื่อไหร่ก็ดูตรงคางเอาแล้วกันที่หันมา
<laughs> ไม่ต้องอ้าปากหรอกอร่อยไหม อร่อยกว่ามีทำป่ะ เฮ้ยมีทำอร่อยกว่า นั่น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 นี่ภูมิแนะนำคีนหรือยังเนี่ยคนนี้คือใครเนี่ยมานั่งข้างๆค่ะเราใครเพื่อนภูมิเพื่อนภูมิ
ชื่อคีน
ชื่อคีน
เรียนกท
ใครที่สนใจนะคะเป็นพวกแนว dog cafe นะคะก็สามารถลอง search เข้าไปใน Google นะคะอย่างของที่เนี่ยเขาชื่อว่า Dog City by Dog Country Cafe นะคะเขาจะมีอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่พุทธมณฑลสาย2ซึ่งตรงนั้นน่ะจะเป็น Dog Country ที่แบบมันก็จะเป็นฟาร์มเพาะเลี้ยงด้วยนะคะพี่เขาบอกว่าก็คือมีน้องหมาแบบ8ฝูงแล้วก็เป็นฟาร์มสำหรับเพาะเลี้ยงน้องหมาด้วยก็จะค่อนข้างใหญ่กว่าที่แถวพระราม3นิดนึงลองมาหาประสบการณ์ใหม่เพราะว่าเด็กๆอ่ะเขาก็อยากจะเลี้ยงอยากจะมีสัตว์เลี้ยงเป็นของตัวเองถ้าเกิดว่าใครที่แบบเอ้ยแบบคิดว่าตัวเองอาจจะเลี้ยงหมาแมวจะมีสัตว์เลี้ยงดีไหมอันเนี้ยก็ เป็นประสบการณ์หนึ่งที่ดีเหมือนกันว่าเรามาลองเล่นมาลองเลี้ยงดูก่อนจะได้รู้ว่าแบบไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งที่นี่อะค่ะเมื่อกี้ตอนขับรถเข้ามาก็จะเห็นมีโซนแบบอาหารญี่ปุ่นแล้วก็มีโซนล้างรถด้วยซึ่งเขาว่าเป็นในเครือเดียวกันหมดเลยทำได้หลายอย่างเลยอาจจะแบบฝากรถเอาไว้แล้วก็มากินข้าวมาเล่นกับสัตว์เลี้ยงนะคะแล้วก็ใครที่ชอบแบบอาหารญี่ปุ่นมันก็มีครบหมดเลยนะคะเห็นบอกว่าช่วงเย็นน่ะก็จะมีพวกวงดนตรีสดด้วยสำหรับที่นี่เห็นเขาบอกว่าเปิดตั้งแต่ 10 โมงนะคะจนถึง 3 ทุ่มแต่น้องหมาเขาจะเริ่มเก็บเข้ากรงแล้วประมาณ 2 ทุ่มนะคะรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดต่อสอบถามทางร้านนะคะก็ลอง search นะคะใน Facebook ก็ได้หรือใน IG ก็ได้นะคะว่า Dog Country Cafe นะคะมันก็จะขึ้นมาเลยค่ะ
ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย บาย